เรื่องเล่า by LEMON INDY ตอนเงาปริศนาบนถนนลพบุรีราเมศจังหวัดสงขลาถนนลพบุรีราเมศจังหวัดสงขลาถ้าเป็นคนที่อาศัยหรือมาใช้ชีวิตในอำเภอหาดใหญ่และอำเภอเมืองสงขลา คงจะคุ้นเคยกับถนนสายนี้เป็นอย่างดีนะครับก็เป็นถนนที่ตัดตรงเลี่ยงเมืองหาดใหญ่จากสี่แยกบางกล่ำไปจรดสี่แยกน้ำกระจายของอำเภอเมืองเป็นถนนสี่เลนที่มีโค้งน้อยมากตามรูปที่แนบมาช่วงต้นทาง สองข้างทางจะเต็มไปด้วยตึกและอาคารที่ผุดขึ้นมาหลังการมีถนนช่วงกลางแถวแถวมัสยิดใหญ่จะตัดผ่านทุ่งหญ้ากว้างไกลสุดลูกหูลูกตามองเห็นเขาคอหงหลังเมืองหาดใหญ่อยู่ไกลๆส่วนช่วงใกล้เขตอำเภอเมือง ตรงที่เป็นโค้งก่อนถึงสี่แยกน้ำกระจายจะเป็นเนินเขาช่วงกลางก่อนถึงช่วงปลายของถนนเส้นนี้ ตอนกลางคืนจะเปลี่ยวมากยิ่งตอนดึกๆรถน้อยๆจะยิ่งเปลี่ยวสุดๆช่วงกลางวันกับหัวค่ำไม่น่ากลัวเท่าไหร่ เพราะคนอำเภอเมืองและอำเภอหาดใหญ่ใช้เส้นทางนี้บวกกับรถที่มาจากที่อื่นก็ทำให้พลุกพล่านพอสมควรแต่เพราะรถมากนี่แหละทำให้ถนนเส้นนี้ขึ้นชื่อเรื่องคนตายเยอะมากก็ตายจากอุบัติเหตุทางรถนั้นแหละ มันก็ธรรมดาของถนนที่รถเยอะอยู่แล้วที่จะมีอุบัติเหตุบ่อยๆไม่น่าแปลกแต่จากประสบการณ์ตรงของการขับรถผ่านถนนเส้นนี้บ่อยๆและจากคนรอบข้างที่เจออะไรแปลกๆยามค่ำคืนมาเช่นกันจึงขอนำมาเล่าสู่กันฟัง เพื่อรับรู้และไม่ประมาทในการใช้ถนนเส้นนี้นะครับหากใครมีโอกาสขับรถบนถนนเส้นนี้จะทราบดีว่ารถแรงเท่าไหร่ก็รู้สึกอยากใส่จนหมดไม้เพราะถนนที่ราบเรียบตัดตรงจนแทบจะไม่รู้สึกว่ามีโค้งในช่วงกลาง อัดกันเต็มเหยียดแล้วก็โดนเงาคล้ายเงาคนวิ่งตัดหน้าหากใครตกใจหักรถหลบก็มีสิทธิ์ตายโหง คนแล้วคนเล่าหนุ่มๆสาวๆมีอนาคตหลายๆชีวิตเอาชีวิตมาทิ้งบนถนนเส้นนี้มากมายสืบหาข้อมูลได้จากข่าวอุบัติเหตุ หรือตามเพจกู้ภัยของหาดใหญ่ใกล้ๆตัวผมนี่ก็เป็นเพื่อนสาวมราชภัฏนั่งรถไปกับแฟนรถก็เสยต้นไม้ผู้ชายรอดแต่เจ็บหนักส่วนเพื่อนของรุ่นน้องผมคนนั้นตายะค่าที่จบอนาคตตัวเองลงบนถนนเส้นนี้ไปเพื่อนๆที่รู้ข่าวเศร้าใจไปตามๆกันเพราะก่อนเธอจะโดนถนนเส้นนั้นกระชากวิญญาณไปไม่นานเธอยังคุยแชทกับรุ่นน้องผมอยู่เลยว่าขึ้นรถแล้ว มีเสียงลือเล่าปากต่อปากภายในกลุ่มเพื่อนของแต่ละคนที่เจอว่าถนนเส้นนี้มีอาถรรพ์บางอย่างจากอะไรบางสิ่งที่คอยหลอกหลอนคนถึงคาดให้ต้องมาพลาดตายะหงบนถนนเส้นนี้ตลอดเวลาที่โอกาสมาถึง ตอนแรกผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นแค่อุบัติเหตุที่เกิดได้ทั่วไปแต่ผมก็ต้องเปลี่ยนความคิดคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาตอนตีหนึ่งกว่าๆเพื่อนของแฟนผมเธอไปท่องราตรีในหาดใหญ่แล้วมอเตอร์ไซค์ยางรั่ว และหาร้านไปยางไม่ได้เพราะออกมาไกลจากตัวเมืองเธอเลยโทรหาแฟนผมให้ช่วยปกติแฟนผมจะอยู่หาดใหญ่ก็ไม่ไกลจากจุดที่เพื่อนประสบเหตุเท่าไหร่แต่โชคร้ายที่คืนวันเสาร์แฟนผมจะมาอยู่กับผมที่เมืองสงขลา พอเพื่อนแฟนรู้ก็บอกไม่เป็นไรงั้นไม่รบกวนแฟนผมดีกว่าแต่แฟนผมอดเป็นห่วงเพื่อนไม่ได้แฟนผมเลยบอกให้เพื่อนเธอที่ไปกันสองคนจอดรถไว้ข้างทางล็อกคอรถแล้วหาที่ซ่อนตัวแถวๆนั้นก่อนเพราะเป็นหญิงทั้งคู่ กลัวเกิดอันตรายแฟนผมก็ชวนผมไปเป็นเพื่อนแฟนผมเป็นคนขับรถเพราะผมขับรถยนต์ไม่เป็น ซึ่งจริงๆแล้วแฟนผมก็เพิ่งจะขับเป็นได้ไม่นานนั่งรถกับแฟนผมก็กลัวเหมือนกันเพราะชั่วโมงบินแฟนผมน้อยด้วย แต่แป๊บเดียวเราก็ไปถึงจุดที่เพื่อนจอดรถไว้ส่วนตัวเองพากันไปหลบในป่าข้างทางเกือบเกือบถึงสี่แยกเอเชียบางกล่ำพอเห็นรถแฟนผมมาจอดพวกเธอก็ออกมาดูจะดีใจมากบอกไม่รู้ติทำพรือ ยางรั่วไกลเมืองจะพากันเข็นหาร้านปะยางก็ทั้งไกลทั้งเปลี่ยวเพราะดึกไม่รู้จะพึ่งใครเพราะคนอื่นๆบ้านอยู่ไกลๆนึกได้ว่าแฟนผมเป็นคนหาดใหญ่เลยโทรให้ช่วยไม่ทันคิดว่าแฟนผมจะมาอยู่กับผมที่สงขลาแฟนผมก็บอก ไม่พรือไม่พรือเพื่อนกันแค่นี้สบายสบายประมาณนี้ เราก็ไม่รู้จะทำไงเพราะรถแฟนผมไม่ใช่กระบะแล้วก็ไม่มีใครไปยางมอไซค์เป็นด้วยแต่ก็อยู่เป็นเพื่อนไปก่อนแฟนผมเลยโทรหาเพื่อนเธออีกคนที่มีรถกระบะ บ้านอยู่แถวแถวควนลังให้มาช่วยรอไม่นานเพื่อนแฟนผมก็มาหน้ายับมาเลยเพราะโดนปลุกกลางดึกแฟนผมก็บอกว่าจะขอฝากรถเพื่อนสาวไปไว้ที่บ้านเพื่อนชายก่อนเพราะรถเธอไม่ใช่กระบะเดี๋ยวตอนเช้าฝากพาไปปะให้ด้วย เดี๋ยวจ่ายเงินให้เพื่อนแฟนผมก็บอกไม่พรือไม่ต้อง สาวสาวเดือดร้อนยินดีรับใช้ยิ่งสาวสวยนี้ฟรีเลยลูกผู้ชายไม่ทิ้งลายเลยจริงๆผมกับเพื่อนแฟนผมก็เลยช่วยกันเอาฟิโน่ยางแบนขึ้นกระบะท้ายรถไป แฟนผมก็บอกเพื่อนเธอว่าเดี๋ยวไปส่งบ้านเรื่องรถไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวมารับไปเอาตอนเช้าสายๆเราก็เลยนั่งรถกันสี่คนไปส่งเพื่อนแฟนพอส่งเสร็จก็ตีสองกว่าๆแล้วก็ขี่กลับทางถนนลพบุรีราเมศ ถนนค่อนข้างโล่งมีรถวิ่งประปรายแต่บางช่วงก็ไม่มีเลยแฟนผมก็ไม่ได้ขับเร็วอะไรพอเลยมัสยิดมามันเป็นทางตรงโล่งๆมีต้นไม้เต็มร่องน้ำกลางถนนและเป็นทุ่งโล่งๆมองไปได้ไกลๆทั้งมืดทั้งเปลี่ยวมากๆครับ พอขับขับแฟนผมเธอหันซ้ายหันขวามองข้างทางบ่อยๆผมก็กลัวเลยบอกว่าเธอตั้งใจมองทางหน่อยเห็นอะไรหรือเปล่าอะไรนี้ตะกี้เหมือนมีคนยืนโบกรถอยู่ตรงร่องน้ำกลางถนนนั้น ที่เธอหันมองเมื่อกี้เหรอ อื้มนั้นและแต่ไม่แน่ใจเหมือนเขาโบกรถนะตะกี้มองกระจกข้างยังเห็นมือเขายื่นออกมาเลยผมนี้ขนลุกเกลียวเลยครับ ผมก็พยายามหันกลับไปมองแต่มันมืดมองไม่เห็นอะไรเพราะรถมันผ่านมาแล้ว ผมเป็นคนที่เคยเห็นวิญญาณและสิ่งลี้ลับมาพอสมควรแต่แฟนผมเธอไม่อะไรกับเรื่องพวกนี้เลยดูเธอแปลกใจมากกว่าจะกลัวผมไม่กล้าเสนอความเห็น คนบ้าอะไรมันจะมายืนโบกรถทางเปลี่ยวๆตอนตีสองกว่าๆแบบนี้ล่ะครับถ้าคิดตามหลักความจริงยิ่งผมเป็นคนที่ติดตามเพจกู้ภัยของหาดใหญ่เพจหนึ่งอยู่รู้ดีเลยว่าถนนเส้นนี้ปีปีมีประวัติตายกนอยเยอะมากๆชนตา เยอะแบบงงๆเลยทั้งๆที่เป็นทางตรงผมเลยบอกแฟนว่าขับไปอย่าวอกแวกนะไม่ต้องสนใจข้างทางอะไรวิ่งตัดหน้าไม่ต้องหลบชนแม่งเลย ไอ้เรื่องเงาดำๆตัดหน้ารถบนถนนเส้นนี้ ผมได้รับการบอกเล่ามาจากน้องที่รู้จักอีกทีที่เจอมาเขาเล่าว่าคืนนั้น ที่ยั่วกันดึกไปกันสี่คนก็กลับทางนี้แหละพอเลยมัสยิดใหญ่มาทางตรงนี้เลยเห็นแบบที่แฟนผมเจอเป๊ะคือเห็นว่าคนยืนโบกรถแต่มันดึกแล้วไงใครจะไปจอดคนขับก็ไม่สนใจ พอขับมาได้หน่อยนึงก็เห็นว่าด้านหน้าตรงข้างทางมีเงาคนกำลังทำท่าแก้แก้กังกังน้องคนนั้นก็ชี้ให้คนขับดูทุกคนก็เห็นตรงกันว่ามีเงาคนทำท่ารี่ท่ารี่รอรอคล้ายนักวิ่งผลัดที่รอไม้ในสนามเงาที่ว่ามันเด้งเด้งโดดโดดอยู่ คนขับมันก็ตั้งท่ารอแล้วไงพอไปใกล้จะถึงเงาที่ว่ามันก็วิ่งพรวดตัดหน้ารถออกมาเลย ทีนี้คนขับมันตัดสินใจรอแล้วไงคือถ้าเป็นคนก็ชนแหละถ้าเล่นวิ่งออกมาเองแบบนี้คนอื่นๆก็ร้องลั่นรถเลยเพราะเห็นชัดๆว่ามันเป็นเงาคนวิ่งมาขวางแต่พอคนขับตัดสินใจชนเงาที่ว่ามันก็หายวูบไปเลย นับว่าเป็นความโชคดีของกลุ่มน้องที่ผมรู้จักไปที่คนขับจิตใจเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวคือชนเป็นชนไม่สนว่าจะผีจะคนถ้าวิ่งออกมาขวางกลางถนนก็ต้องชนมันไปเลยส่วนตัวผมเองตลอดเวลาที่อยู่บนรถ ก็ย้ำกับแฟนตลอดว่าไม่ว่าอะไรออกมาวิ่งขวางรถขอให้แข็งใจชนไปเลยถ้าคนมันต้องดังตุงแล้วเราค่อยจอดรถดูช่วยเหลือเอาไอ้ที่ไม่ใช่คนนี่น่ากลัวกว่าอีกถ้าหักหลบมันก็ต้นไม้รอบด้านมีแต่ตายกับตาย ไม่ตายก็เสียรถและบาดเจ็บได้เลยอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่ผมกับแฟนและน้องคนรู้จักพบเจอมานะครับบางคนบอกเห็นเป็นเงาคล้ายหมาตัวใหญ่ๆวิ่งตัดหน้ารถก็มีส่วนตัวผมเองยังไม่เห็นจังๆแต่ก็อยู่ในเหตุการณ์ที่แฟนบอกที่วอกแวกมองข้างทางเพราะเห็นคนยืนโบกรถในร่องน้ำกลางถนนนั่นแหละพอได้ยินแฟนบอกผมก็ขนลุกซู่เลยใครที่ผ่านมาทางสายนี้ก็อยากบอกกล่าวกันต่อๆไปนะครับว่า หากท่านผ่านมาทางนี้ยามดึกๆไม่ว่าจะเห็นอะไรแปลกๆอย่าหยุดรถของท่านหากมีเงาอะไรวูบตัดหน้าก็ชนไปเลยอย่าได้หักหลบเด็ดขาดภัยจะมาถึงตัวรถที่เร่งความเร็วมาทางตรงสายนี้คนขับไม่ควรเหม่อ เพราะถ้ามีอะไรแปลกๆตัดหน้ามันจะตกใจจนเผลอหักหลบด้วยสัญชาตญาณซึ่งนั่นอาจทำให้คุณและคนในรถพากันตายะโหงเหมือนพวกเขากลุ่มนี้ที่กลับไม่ถึงบ้านไปกันยกคันผมอยากให้คนขับรถคันนี้รอดมาเล่าให้ฟังเหลือเกิน ว่าทำไมเพราะอะไรพวกเขาถึงพารถไปชนต้นไม้ในร่องน้ำกลางถนนจนต้องเสียชีวิตแบบนี้ทั้งทั้งที่ตรงนั้นมันทางสายตรงก็คงได้แต่ไว้อาลัยกับคนที่จากไป ส่วนคนที่ยังอยู่ขับแล้วไม่เจอก็ดีไปแต่ถ้าใครมีโอกาสเจอ ก็ขอให้ตั้งสติดีๆหรือขับช้าๆไปเลยจะได้เห็นกันชัดๆว่าไอ้เงาที่ว่ามันผีหรือคนถ้ามันยืดตัวหดตัวได้ก็ตัวใครตัวมันเหยียบให้มิดไปเลยครับถ้ามันวิ่งตัดหน้ารถจะให้เราเสียหลักก็ชนมันไปเลย รักษาชีวิตเราและคนบนรถไว้ก่อนส่วนตัวผมเองก็อยากเจอจังๆสักทีเหมือนกันอยากจะถามมันว่ามึงเป็นอดีตนักวิ่งที่ตายบนถนนนี้เหรอถึงได้ขยันเที่ยวออกมาวิ่งหลอกหลอนให้คนตกใจ หักรถหลบจนเกิดอุบัติเหตุถึงตายกันเยอะแยะเรื่องก็มีเพียงเท่านี้สวัสดีครับขอให้คุณโชคดีขอบคุณที่ฟังมาจนจบนะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ ใหม่ของทางช่องเรา